สวัสดีครับมาอยู่กับกระบะดั้ม by เซเว่นอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาอยู่กับตัวกระบะดั้มนะครับ สองจุดแปด ขับ สี่ นะฮะเดี๋ยววันนี้พามาดูแบบรายละเอียดกันนะครับว่าไอตัวปั่นหน้าเครื่องตัวเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปกันเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวสรุปแคมเปญนะฮะตัวนี้เป็นลูกค้าดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดาว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้คุณแม่กู้ร่วมนะครับก็คือลูกค้าที่ไม่เคยมีเครดิตนะฮะแต่คุณแม่เป็นเจ้าบ้านเนี่ยสามารถกู้ร่วมได้นะครับผมโอเคพามาดูการใช้งานกันนะครับ เปิดประตูนะฮะ ลูกค้าต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับผมแล้วก็มานี่เลยฮะ มากดตัวนี้นะครับสีแดงนะฮะ นะครับผมเราจะได้ยินเสียงติ๊ดๆนะครับแสดงว่าใช้งานได้แล้วโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูตัวรอบคันก่อนเดี๋ยวมายกกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ปิดไปก่อนครับผมอ่า โอเคครับตัวนี้ก็จะมีมาพร้อมกับตัวบันไดนะครับบันไดข้างตัวนี้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับสังเกตง่ายๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันที่ไว้ดันไฮดรอลิกขึ้นไปนะฮะ มาพร้อมกับยางเหมือนเดิมนะครับสองหกห้า ครับเจ็ดสิบห้า อาร์ สิบหก นะครับแล้วก็จะมีตัวแม็กนะฮะของเลนโซ่นะครับผมนะแล้วก็มาพร้อมกับเพลาลอย ที ซี พี วาย นะครับแบบจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตัวนี้มาพร้อมกับโช้คสี่ต้นด้วยนะครับลูกค้าเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ มาด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมมาพร้อมกับตัว แผงบังลมนะครับเอ้ยบังฝุ่นด้านหลังนะฮะโทษทีแล้วก็ตัวกันระเบิดนะครับลูกค้าขอติดเพิ่มมานะฮะนี่กันระเบิดตัวนี้นะครับพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะฮะอันนี้เป็นไฟถอยเนาะโอเค โอเคครับมาฝั่งนี้เลยนะฮะมาดูรอบๆคันกันนะครับอ่า ดาวสิบผ่านแน่นอนนะครับลูกค้าใช้เจ้าบ้านค้ำประกันนะครับโอเคเรามาต่อกันที่วิธีการใช้งานนะฮะกดตัวนี้เลยนะครับผม ได้ยินเสียงปุ๊บนะครับ ตรงข้างๆอ่าข้างๆเบรกมือจะมีที่ดึงดัมนะครับลูกค้าสามารถดึงขึ้นได้เลยนะฮะ อันนี้คือปั่นหน้าเครื่องนะครับความเร็วก็ไม่ต่างกันมากนะครับแต่สามารถยกได้ หนักกว่าตัวไฟฟ้าแน่นอนนะฮะ โอเคพามาดูข้างในกันนะฮะ นี่ ลูกค้าเมื่อกี้ที่ผ่านมาเป็นโช้คสองตอนเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ตัวเป็นข้างบนเป็นโช้คสี่ต้นนะฮะ สีแดงๆนะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะฮะ ตัวถังน้ำมันไฮดรอลิกเนาะที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ จัดเต็มครับเหมือนเดิมกระบะดั้ม by เซลล์เบนซ์จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ พูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็คันนี้ก็อย่างที่เรียนแจ้งไปนะครับ ลูกค้าไม่มีเครดิตเนาะก็เลยใช้คุณแม่ค้ำประกันให้ คุณแม่กู้ร่วมแล้วก็ตัวเองนั้นก็คือเป็นคนจ่ายเงินดาวน์นะครับ ก็จะเป็นชื่อเราเลยนะฮะ เราสามารถไปซื้อรถโตโยต้าที่อื่นได้ต่อนะครับ ในเมื่อเราผ่อนดีแล้วสำหรับคันนี้นะฮะก็จะเป็นดาวศูนย์ได้ดาวห้าเปอร์เซ็นต์ได้อะไรอย่างนี้สบายเลยนะครับผมโอเคคันนี้ก็เตรียมไปส่งแล้วนะครับคืนนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สาม แปด กระบะดั้ม by เซเว่นนะครับจัดเต็มให้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ